ครับ หลังจากเราได้ทำการกำหนดข้อมูล Project Organize และ Facility แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการกำหนดตัว Activity Topic หรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในองค์กรนะครับ เราทำการเลือก Project ครับ ไปที่ Organize ที่ต้องการครับ ทำการเลือก Facility นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตเลือกที่ตัว Main Office นะครับ ตัว Activity Topics ครับ เราก็จะดูได้จากตัวโจทย์ หรือทางลูกค้าให้มานะครับ จากตัวอย่างเราจะพบว่าตัว Stationary Combustion นะครับ เราจะมีตัว Diesel Generator นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปโดยการกดปุ่ม Add ครับ กำหนดชื่อครับ เลือกขอบเขตที่ หนึ่ง ครับ เป็นการเผาไหม้แบบอยู่กับที่ครับ เป็น Stationary Combustion นะครับ Source เป็น Diesel หน่วยเป็นลิตรครับ กด Save เลยครับ Diesel สำหรับไฟปั๊มครับ กด Add ครับ เพิ่ม Title นะครับ ขอบเขตที่ หนึ่ง ครับ เป็นการเผาไหม้ที่อยู่กับที่ครับ Stationary ครับ Diesel ลิตรเหมือนเดิมครับ ส่วนที่ สอง เป็นการเผาไหม้แบบเคลื่อนที่ครับ กดเพิ่มครับ scope หนึ่งเหมือนเดิมครับ เป็นการเผาไหม้แบบเคลื่อนที่ครับ เลือก Mobile Combustion ครับ ซอสเป็นดีเซลครับ หน่วยเป็นลิตร อ๋อ title ยังไม่ได้ใส่ครับ ที่ สาม เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ครับ กด Add ครับ Title ครับ ขอบเขตที่ หนึ่ง ครับ ที่มีการเคลื่อนที่ Mobile ครับ Mobile Gasoline ครับ หน่วยเป็นลิตร กด Save ต่อไปเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ครับ กด Add ครับ Title ครับ scope ขอบเขตที่ หนึ่ง ครับ การเผาไหม้ที่มีการเคลื่อนที่ครับ Mobile on Road ครับ เป็น Motor Gasoline Oxidation นะครับ กด Save ครับ ต่อไปหัวข้อที่ สาม การใช้สารดับเพลิงประเภทที่มี ซี โอ ทู เป็นองค์ประกอบ สารพิเศษแบบนี้จะไม่มีเป็น default ในระบบนะครับ เราจะต้องทำการเพิ่มนะครับ วิธีการเพิ่มยังไง เราก็ copy ตัว ยู อาร์ แอล นะครับ กดแท็บใหม่ครับ ไปที่หัวข้อ Library ครับ Emission ครับ Group ครับ ทุกครั้งที่มีการสร้าง Activity Source นะครับ เราจะต้องทำการสร้างกรุ๊ปใหม่เสมอนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างซอสสารดับเพลิงที่มี ซี โอ ทู นะครับ เรากด add ครับ เลือกกลุ่มใหม่นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Custom นะครับ สำหรับกลุ่มหนึ่งนะครับ ขอบเขตที่หนึ่ง Type เป็นอื่นๆนะครับ กด Save ครับ เราต่อไปเราก็จะเลือกการสร้างสารดับเพลิง ประเภทที่มี ซี โอ ทู นะครับ เรากดเข้าไปที่ Emission Source ครับ เลือกกลุ่ม Custom นะครับ ที่เราสร้างเมื่อกี้ กดเพิ่มครับ ตั้งชื่อครับ เลือก Unit นะครับ เป็นกิโล Unit ของเขาใช้เป็นกิโลกรัมคาร์บอนนะครับ อาจจะต้องเลือกกิโลกรัมคาร์บอน มีค่า emission เท่ากับหนึ่งนะครับ เราเลือกเป็น direct เท่ากับหนึ่งเลยนะครับ กด Save เลยครับ เราก็จะมี emission source ชื่อสารดับเพลิงประเภทที่มี ซี โอ ทู นะครับ มี factor เท่ากับหนึ่ง ตอนนี้เราสามารถกลับมาหน้า topic หลักได้แล้วครับ ชื่อ topic จากลูกค้าก็คือการใช้สารดับเพลิงนะครับ เรา copy เลยครับ กดเพิ่มนะครับ ตั้งชื่อครับ ขอบเขตที่หนึ่งครับ ในที่นี้ activity จะเป็นกระบวนการที่เกิดจากการรั่วไหลนะครับ เราก็จะเลือกการรั่วไหล Emission เราเลือกอะไรครับ เราเลือกตัว Custom for Scope หนึ่ง ที่เราสร้างไว้นะครับ Source ก็จะเป็นสารดับเพลิงประเภทที่มี ซี โอ ทู นะครับ กด Save ครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ชื่อการปล่อยสารมีเทนจากระบบสุขาภิบาลนะครับ เราก็มาดูว่าสารมีเทน Emission Factor ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัม ซี เอช โฟร์ นะครับ เราทำเหมือนเดิมครับ เราไปสร้าง เนื่องจากเรามีกลุ่ม Custom อยู่แล้วนะครับ เราก็คือแค่เพิ่ม เพิ่มสารเข้าไปใหม่นะครับ ตั้งชื่อครับ สารมีเทน เมื่อกี้หน่วยเป็นอะไรครับ เป็นกิโลกรัม ค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด กด save เลยครับ อ๋อ หน่วยเป็นกิโลกรัมมีเทนนะครับ จะไม่เท่ากัน ฉะนั้นก่อนที่เราจะเพิ่ม ตรงนี้เราต้องเพิ่มหน่วยกิโลกรัมมีเทนก่อนนะครับ เราไปที่ Library ครับ Emission ครับ Unit ครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มหน่วยเองได้นะครับ กดเพิ่มเลยครับ เห็นว่าสองหน่วยนี้ไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องกดเพิ่มทั้งสองหน่วยครับ กลับมาแก้ไขที่สารมีเทนที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้นะครับ หน่วย จะเป็นกิโลกรัม เอช โฟร์ นะครับ กด save ครับ ในกรณีแปลว่าเราต้องสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับแต่ละสาร ชื่อสารมีเทนเท่ากันครับ หน่วยคนละหน่วยครับ ค่า direct factor เป็น ยี่สิบแปด เท่ากัน เซฟครับ โอเค กลับไปที่หัวข้อเดิมครับ เราเลือกหัวข้อที่สี่ครับ การปล่อยสารเคมีจาก Septic Tank นะครับ กด Add กำหนดชื่อครับ ขอบเขตที่หนึ่งครับ เป็นการรั่วไหลครับ กลุ่มเป็น Custom ครับ ทีนี้เรามาดูที่หน่วยตรงนี้ Septic Tank ของเขาเป็นหน่วยกิโลกรัม H เราเลือกหน่วยให้ตรงจากที่เราสร้างไว้ครับ กด Save เลยครับ หัวข้อต่อไปครับ เหมือนกัน กดเพิ่มครับ ตั้งชื่อครับ ขอบเขตที่หนึ่ง เลือกการรั่วไหลครับ Emission Group เลือกที่ Custom เหมือนเดิมครับ เราไปดูที่หน่วยครับ หน่วยของเขาเป็นตัวนี้ กด Save เลยครับ ต่อไปเป็นการใช้สารทำความเย็นชนิด อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ กด Add ครับ ตั้งชื่อครับ ขอบเขตที่หนึ่งครับ การรั่วไหลครับ การใช้สารทำความเย็นครับ ชื่อหน่วยชื่อสารเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ครับ กด Save ครับ ต่อไปเป็น อาร์ สามสอง นะครับ กดเพิ่มครับ ตั้งชื่อ เลือกขอบเขตครับ การรั่วไหลครับ กลุ่มสารทำความเย็นครับ เลือกสารครับ อาร์ สามสอง หน่วยเป็นกิโล เซฟครับ หัวข้อสุดท้ายในขอบเขตที่หนึ่งครับ คือการใช้แก๊สนะครับ กดครับ ตั้งชื่อครับ ขอบเขตที่หนึ่ง การใช้แก๊ส แอล พี จี เป็นการเผาไหม้อยู่กับที่นะครับ แล้วก็เราเลือก Stationary Combustion นะครับ ซอสเป็นแก๊ส แอล พี จี หน่วยเป็นลิตร หน่วยเป็นกิโลครับ กดเซฟครับ ต่อไปเป็นการพูดถึงขอบเขตประเภทที่สองนะครับ เราก็กดกดแท็บครับ เหมือนเดิมครับ กดเพิ่มครับ ตั้งชื่อครับ ในที่นี้เราเลือกขอบเขตที่สองครับ เป็นการซื้อพลังงานไฟฟ้านะครับ ซอสเป็นไฟฟ้าแบบ Grid Mix นะครับ กดเซฟครับ ในขอบเขตที่สามครับ หัวข้อที่หนึ่ง กดเพิ่มครับ เลือกขอบเขตที่สามครับ การซื้อวัตถุดิบครับ เอ่อ Emission Group การใช้กระดาษ เรามองหากลุ่มชื่อเยื่อกระดาษครับ เยื่อและกระดาษครับ ในที่นี้การใช้กระดาษ เอ สี่ Emission จะตรงกับกระดาษพิมพ์เขียนแบบแบบไม่เคลือบผิวนะครับ กดเซฟครับ หัวข้อต่อไปการใช้น้ำประปา กด Add ครับ ตั้งชื่อครับ เลือกหัวข้อที่สาม การซื้อวัตถุดิบนะครับ เลือกกลุ่มน้ำประปาครับ เลือกการประปานครหลวง กดเซฟครับ ต่อไปเป็นขยะของเสียนะครับ หัวข้อนี้จะไม่มีค่ามาตรฐานเหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้เราก็ต้องตั้งเองนะครับ กลับมาที่แท็บของ Library ครับ เลือกกลุ่มครับ ไปที่ขอบเขตสามนะครับ กดเพิ่ม ชื่อกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มครับ เลือก Type เป็นอื่นๆครับ เรามาที่กลุ่ม สโคป สาม นะครับ แล้วก็เลือกกดตรง Emission Source ครับ แล้วกด add ครับ ตั้งชื่อ source นะครับ ชื่อขยะของเสียครับ Unit เป็นกิโลครับ ค่า emission factor ของเขาใช้ สองจุดสามสอง เรากำหนดเป็น direct นะครับ แล้วก็กำหนด สองจุดสามสอง ตาม กด save ครับ ตัวเห็นจะได้ว่าเราสร้างตัว emission source ขึ้นมาใหม่นะครับ กลับไปหน้า topic นะครับ เลือก scope สาม ครับ กดเพิ่มครับ ตั้งชื่อครับ scope สาม ครับ ทีนี้เลือกหัวข้อการกำจัดขยะ กำจัดของเสียครับ เลือกกลุ่มเป็น Custom ที่เราได้สร้างใหม่นะครับ กดขยะของเสียกด save ครับ จะเห็นว่าเราสร้างข้อมูลเสร็จแล้ว หัวข้อกิจกรรมครับ ต่อไปจะเป็นการทำส่วนของ Activity Events ในหัวข้อต่อไปครับ